สุดยอดครับบุรีรัมย์ทำได้นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในฟุตบอล AFC Champions League Elite ครับ หลังจากบุกไปชนะยะโฮดารูตักซิมนะครับ ถึงมาเลเซีย 1-0 นะครับ 2 นัดสกอร์รวม 1-0 ก่อนหน้านี้เจอกันมา 2 เกมนะครับ ปรากฏว่ายิงไม่ได้ครับ เสมอกัน 0-0 นัดแรกในรอบลีกครับ จบ 0-0 นัดที่ 2 เนี่ย เล่นที่บ้านบุรีรัมย์จบ 0-0 มาเกมนัดนี้ครับยะโฮที่ไม่แพ้ในบ้านมา 27 นัด และถ้ารวมสถิติก็คือไม่แพ้มาตลอด 3 ปี กลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์ครับบุรีรัมย์บุกชนะยะโฮได้ 1-0 ครับได้ประตูจากสุพนัทเหมือนตาครับนักเตะไทยหนึ่งเดียวนะฮะใน 11 ตัวจริงของบุรีรัมย์วันนี้นะครับก็รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นรอบ 8 ทีมครับซึ่งทีนี้แหละจะไปเจอกับโซนของฝั่งตะวันออกกลางนะครับก็มีลุ้นที่อาจจะได้เจออัลนาเซอร์ในรอบต่อไปครับแต่ว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยรอบ 16 ทีมก็ต้องชื่นชมครับเพราะว่ายะโฮนี่แฟนบอลกว่า 40,000 คนแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างจะกดดันนักเตะบุรีรัมย์นะครับผมว่าแฟนที่ไม่ใช่แฟนบุรีรัมย์นะแฟนเมืองทองแฟนท่าเรือหรือแฟนทีมอื่นๆเนี่ยเห็น ทีมสโมสรของไทยผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้ก็น่าจะแสดงความยินดีด้วยนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกแสดงความยินดีกับทีมของไทยที่ผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้มาลุ้นกันครับว่าจับฉลาก 14 มีนาคมนี้บุรีรัมย์จะมีโอกาสเจออัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่าครับ